สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยนะคะวันนี้เรามาคำนวณรางวัลใหญ่หวยมาเลสูตรง่ายเข้าชัวร์ๆนะคะสูตรนี้ก็จะเป็นคู่หน้าคูณคู่หลังหลักร้อยรางวัลที่1บวกหลัก10รางวัลที่1หลัก10รางวัลที่2บวกหลัก10รางวัลที่3หลัก10รางวัลที่2บวกหลัก10รางวัลที่1ค่ะสูตรนี้นะคะก็เป็นแนวทางอีกทางเลือกหนึ่งนะคะให้คุณได้เลือกซื้อรางวัลใหญ่หวยมาเลเลขตรงๆกันค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณงวดที่ผ่านมากันก่อนนะคะเพื่อตรวจสอบความแม่นยำของสูตรค่ะเราก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะสูตรแรกก็จะได้เป็น9บวก6 2บวก6เท่ากับ15คูณ8นะคะเท่ากับ120ค่ะสูตรที่2จะเป็น5บวก2 7บวก0เท่ากับ7คูณ7นะคะเท่ากับ49นะคะเลขร้อยไม่มีใส่เลข0ลงไปเลยสูตรที่3นะคะก็จะเป็น8บวก1 6บวก7เท่ากับ9คูณ13นะคะจะได้เป็น117ค่ะเราได้ตัวเลขชุดเดี่ยวมาแล้วนะคะเราก็หาตัวเลขจากสูตรเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จับคู่ตัวเลขให้เป็นตัวเลข4ตัวค่ะก็จะได้เลขเด็ดนะคะคือ4 9 1 7 7 0 7 3 7 1 9 9 9 2 0 4 1 3 0 9 1 0 2 7 3 4 6 5และ9307นะคะซึ่งตัวเลขชุดที่เข้านะคะในงวดที่ผ่านมาที่เข้าตรงๆเลยนั่นคือ3 4 6 5และ9307ค่ะสูตรที่เราคิดมานะคะก็ตรงนะคะตามที่เราคำนวณมาเลยค่ะเอาละค่ะเรามาคำนวณงวดที่24ตุลาคม2563กันเลยนะคะเราก็คำนวณตามสูตรเลยค่ะก็จะได้เป็น7บวก5 2บวก3เท่ากับ12คูณ5นะคะจะได้เป็น60ค่ะเลขร้อยไม่มีใส่เลข0เหมือนเดิมนะคะ9บวก3 0บวก7เท่ากับ12คูณ7นะคะ จะได้เป็น84ค่ะ3บวก4 6บวก5เท่ากับ7คูณ11นะคะ จะได้เป็น77ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มาหาตัวเลขจากสูตรเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการจับคู่ชุดตัวเลขค่ะ ก็จะได้เป็น 0 6 0 0 0 8 4 0 8 4 0 0 4 0 6 0 6 0 7 8 3 6 5 8 4 3 8 5 3 8 7 7 8 4 7 7และ 0774 นะคะ นี่ก็เป็นเพียงตัวเลขส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราจับคู่มาให้คุณนะคะ จากตัวเลขเดี่ยวที่เราคิดมาค่ะ ถ้าคุณชอบตัวเลขไหนก็ลองหาซื้อกันดูนะคะ หรือว่าใครนะคะที่จับคู่ตัวเลขได้มากกว่านี้ ก็ลองจับคู่กันดูค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย